สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้มา 5 โมงเกิ่งแล้วเจ้า มาเร็ว วันนี้อันย้อนแสงเจ้า วันนี้ต้มเห็ดถอบ น้องปิ่นกิ๋นข้าวผัดแล้วเจ้า กิ๋นข้าวผัดกับแคบหมู นอนเล่นในห้องหั้นแล้วเจ้า เปิดพัดลมเบิงแฮงยุงเนาะ วันนี้ฮ้อนขนาดเลยเจ้า วันนี้เอาจ๋ำใหม่มา ตะกี้ทดลองไปแล้วเจอป๋ากะละมัง ป๋ากะมัง เอาจ๋ำเจ้าป้าวางแล้วเจ้า วันนี้เอาหลัง 7 ศอก เอ้ย 8 ศอกเจ้า ตี้ซื้อมาตะวาก็อลิศ 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่ง วันนี้จะเป๋นป๋าคาดเจ้า ถ้าได้ก็จะได้ตั๋วใหญ่ มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า เจ้า ป๋าสลากกับป๋าแว่นเจ้า จะเอาป๋ายากนิดนึง เพราะว่าป๋ามันขำเจ้า นั่น ป๋าสลากก็ขำเจ้า แต่มันเบาขนาดเจ้า เปลี่ยนขาใหม่ แต่มันจะหนักตะตี้ขามัน กั๋นขามันเจ้า ขามันหนัก มันใหญ่ ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ขนาดตั๋วเต้าอี้นี่ ถ้าเขย่านี่รอดเลยเจ้า นี่เจ้า <laughs> 2 เซนนี่ถือว่าต๋าใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ๊ย ป๋าจอนทรายตั๋วใหญ่เจ้า จะได้ก่อเจ้า โอ๊ย ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ขำต๋า 2 เซนเกิ่ง หลุดไปจ๋นได้เจ้า เสียดายขนาดเลยเจ้า ตั๋วใหญ่ใหญ่ โอ๊ย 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 ตกหื้อหมดเจ้า เหลือแต่ตะเพียนทรายเจ้า ป๋าจอนทรายตกไปจ๋นได้ มันเหมือนกับจ๋ำแหน่งเจ้า จ๋ำมันเนี่ย <laughs> ป๋าขำหมดเลยเจ้า เอาออกยากขนาด เอา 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 ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า มันวางยากเจ้า <laughs> ก้นมันบ่ลงน้ำ ก้นมันบ่ไหล สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทราย ตั๋วขำเลยเจ้า เอา เอา กี่ตั๋วเจ้า สองตั๋วเจ้า ปลาขาวป๊อก มันเป๋นจ๋ำแหน่งเจ้า คือจะต้องใส่ป๋ากู้ตั๋วเลยเจ้า แต่ป๋าตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าตะเพียนทราย หั้น หั้น เดี๋ยวตกน้ำแล้วนะเจ้า <laughs> ดิ้นดัด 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 ก็เดี๋ยวตกน้ำไปเหีย แล้วเจ้าป้าก็หุยแหม อดเจ้า ว้าย โอ้ย คือเราสูงไม่สูงว่ะ จ๋ำมันขายาวเจ้า แล้วก็กั๋นก้าวมันสั้นเจ้า เจ้าป้าเอาของ 7 ศอกมาใส่เจ้า ขากั๋นก้าวมัน มันก็เลยยกบ่ตัน ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า คือถ้าขำต๋า 2 เซนเกิ่งนี่ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า โอ๊ย จะได้ก่อเจ้า ป๋าสลากหลวงขำหั้นเจ้า เอาเป๋นตุ๊กเป๋นอยากเจ้า <laughs> จ๋ำมันนั้นเบาเจ้า มันลอยน้ำ ป๋าก็ชอบขำ กว่าจะเอาป๋าได้แต่ละตั๋วเจ้า <laughs> ยิ่งกว่าเปิ้นแกะแหน่งอีกเจ้า โอ้ย ตกน้ำหมดเจ้า ขำ ขาวป๊อก กับป๋าตะเพียนทรายเจ้า เก็บป๋าแต่ละตั๋วนี่เป๋นว่าทุลักทุเลเจ้า จ๋ำหมดแล้วเจ้าหั้น ตกน้ำหมดหั้น <laughs> เหลือแล้วเจ้า ป๋าสไตนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสไต ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้เว้ย บ่ได้กองได้เจ้า เอาออกก็ยากยาก ป๋าแหลวหมดแล้วเจ้า ขนาดตั๋วจัดใหญ่นะเจ้า ยังลู่จะรอดเลยเจ้านี่เจ้า <laughs> ป๋าสไตยังรอดออกไปเกิ่งตั๋วแล้วเจ้า มันเป๋นจ๋ำแหน่งเจ้า โอ้ย แค่สะตกได้ก็กระโดดแล้วเจ้า เอา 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 ป๋าขาวปกเจ้า หนีบ่ป๊นแล้วบ่ <laughs> สงสัยจะไข่เจ้า มันก็เลยกระโดดบ่แป๊ ป๋าสร้อยก๋มเจ้า ตั๋วนี้มันหว่านหลายรอบบ่ดายเจ้า <coughs> ถ้ามันหว่านรอบเดียวนี่บ่เหลือแล้วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตั๋วน้อยก็ออกยาก ตั๋วใหญ่ก็ออกยาก <laughs> ตั๋วใหญ่ก็ซ้ำมาเจอ ต๋าใหญ่ก็ติดอะเมาะ <laughs> อันมันตึงจะมีความพอดีเลยเจ้า ต๋าน้อยก็ได้ตั๋วน้อยก็ขำ ต๋าใหญ่ก็ได้ตั๋วใหญ่ก็ขำ <laughs> โอ้ เขาหลายอยู่เจ้า ตระกูลป๋าตะเพียนทั้งนั้นเลยเจ้า <laughs> เอายากยากขนาดเลยเจ้า ยอมแพ้เจ้าวันนี้ เล่นต๋าใหญ่ได้ตั๋วใหญ่ก็ซ้ำเป๋นป๋าตะเพียนทรายเจ้า บ่เป๋นป๋าสร้อยเลย มันเป๋นจ๋ำแหน่งเจ้า <laughs> ขำอยู่ตังเพเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าขาวป๊อกเจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ถ้าตั๋วใหญ่ๆ เอี้ยงแควนหน่อยเจ้า มันบ่ขำ ต้องตั๋วใหญ่แต๊ๆ เลยเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วขนาดนี้ขำเลยเจ้า โอ้ย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า เอา เอา ป๋าสไตแล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าสไตก็ไข่เต็มต๊องเลยเจ้า แต่ปัญหาก็คือจะได้ก่อละเจ้า <laughs> เอาป๋าแบบลุ่นๆ เจ้า ป๋าติดแหน่ง จะติดจ๋ำเจ้า โอ้ย กระโดดไปปู๊นละเจ้า ตึงตัน เอาต๋าใหญ่ก็ได้เจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายตั๋วใหญ่อยู่เจ้า นั่น จ๋ำเจ้าป้าป๋าโต้งปุ๊ดไปแหมแล้วเจ้า นี่เจ้า ปุ๊ดไปสองฮูแล้วเจ้า จ๋ำใหม่ ฮูเล็กเล่นเจ้า ยังตันได้ป๋าสร้อยแต่จ๋ำไปแล้วหมดแล้วเจ้า ลงมาเจ้า ลงมาเจ้า <laughs> ตะเพียนทรายตั๋วอันตราย ป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ้ย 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 ได้อยู่เจ้า ตั๋วนี้ไปบ่รอดเจ้า ป๋าสไต ป๋าสร้อยข้างลาย แล้วก็ป๋าอันสร้อยมนเจ้า จ๋ำแหน่งเจ้า <laughs> กว่าจะได้ป๋าแต่ละตั๋วนี่คือแบบว่าได้บ่ปอนะเจ้า ต้องมาเก็บเป๋นตุ๊กเป๋นยากกั๋นเจ้า ป๋าเหี่ยวบงเจ้า ป๋าแว่นก็บ่ยอมออกเจ้า ดึงป๋าแว่นกำเดียวจ๋ำเจ้าป้าบูบี้บูบี้หมดเลยเจ้า โอ้ ปลาขำอยู่แจ่งเจ้า ป๋าสะไตกับป๋าสร้อยข้างลาย หัวแหลวมาเจ้า โอ้ย ได้กองได้ 2 เซนนี่บ่ไหวเลยเจ้า ป๋าหลอดหมดเลย โอ๊ย ได้ป๋านิลเจ้า จ๋ำก็หนักเจ้า <laughs> ตักป๋าก็ยาก จ๋ำแต่เบาอยู่เจ้า ขามันนะเจ้าหนัก โอ้ย ตั๋วใหญ่เจ้า ไปบ่รอดเจ้ารอบนี้ นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า เอา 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 ไปบ่รอดเจ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายกั๋น ใค่หื้อออกออกเจ้า แล้วก็เดี๋ยวดึงก็หัวปูด สะต๋าหัวขาดเจ้า เอ้า เกือบไปแล้วเจ้า <laughs> เสียใจ๋ตวยนะเจ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า ป๋าสร้อยมนมากับป๋าสร้อยก๋มเจ้า สองตั๋ว หันโดดพ่องก็ยังแควนเจ้า ได้อื้อได้อ้าพ่อง ป๋าตะเพียนทรายเจ้า <coughs> ตั๋วอันตรายเจ้า คือแบบว่าจะหื้อออกมาเป๋นแบบสภาพสวยๆ สมบูรณ์นี่บ่มีอะเจ้า คือต้องโดนยกตลอดเลยเจ้า ต๋ายละ เนี่ย สุมาเต๊อะเจ้า หั้น หั้น เอาออกก็ยังบ่ออก แต่ก็แหลวแล้วก็ยังบ่ออกเลยเจ้า แหลวหมดแล้วเจ้า ป๋า ป๋าตั๋วงาม แต่ว่าเวลาเอาออกแล้วบ่งามแล้วเจ้า เละหมด <laughs> มันหนังไปขำจ๋ำหมดเลยเจ้า ป๋าสร้อยก๋มเจ้า ตั๋วจัดใหญ่นะเจ้า มันขำจ๋ำ อ้าย กระโดดออกไปจ๋นได้เจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าเหี่ยวบงเจ้า นั่น เอาปากคบจ๋ำเจ้าป้าดีดี ป๋าเหี่ยวบงนี่ <laughs> มันน่ากลัวแต๊เน่อเจ้า ปากกว้างกว้าง งับจ๋ำดีขนาดอะ โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อน วันนี้ทดลองเอาจ๋ำใหม่มาแล้วเจ้า <laughs> แต่มันก็ได้ป๋าตั๋วใหญ่ แต่มันได้บ่นักเหมือนกับจ๋ำ 2 เซนนะเจ้า อันนี้มัน 2 เซนเกิ่ง ป๋าตั๋วน้อยจะหลอดหมดเลย ขนาดตั๋วใหญ่ยังหลอดเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายก็ติดดีขนาดเลยเจ้า หั้น กระโดดไปปุ้นแล้วเจ้า ตั๋วหลวง เมากั๋น ปิดคลิป โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ต๋อนนี้ก็อันทุ่มเกิ่ง ทุ่มเกิ่งแล้วเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า จ๋ำใหม่เจ้าป้าแหลวแฟนเจ้า โดนป๋ากะละมังตั๋วนั้นเข้าไปเจ้า มันเอาหลังเกาะเกาะบ่ได้นะเจ้า จ๋ำเจ้าป้าวากเป๋นฝ่ามือปู้นเจ้า นี่เจ้า ป๋าตั๋วนี้เจ้า ตั๋วอันตราย เอาจ๋ำใหม่เจ้าป้าแหลวไปแล้วเจ้า แล้วก็ได้อยู่เจ้า ได้สัก 2 โล นี่เจ้า ป๋าสร้อยก็มาได้อัน ก็จะค่ำแล้วเจ้า ก็ถือว่าได้อยู่เจ้า ป๋าก็งาม เพราะว่าวันนี้เอาจ๋ำหลังใหญ่ ต๋าใหญ่ลง 2 เซนเกิ่งลง โอเคเจ้า <laughs> ป๋าก็ตั๋วงามอยู่เจ้า ป๋าตะเพียนทรายเอาจ๋ำเจ้าป้าแหลวหมดเลย <laughs> จ๋ำ 2 เซนเกิ่งนี่บ่ไหวเลยเจ้า ไหม 15 นี่ คือป๋าตะเพียนก็จะเอาปุ๊ดหมดละเจ้า แล้วก็ขำดีติดดีขนาด แล้วป๋าอ้วนน่ะยังก็แหน่งเจ้า จ๋ำก็ว่าแหน่งก็บ่ฮู้เจ้า โอเคเจ้า ป๋านี่เจ้าป้าอาจจะไว้แป๋งป๋าเก็มเจ้า ใส่เกลือใส่ผงชูรสสองอย่าง เคาะเกล็ด แล่ ตัดหัวขว้างหื้อหมดเลยเจ้า ตัดขีบตัดหางขว้างหื้อหมด เอาแต่จิ๊นเจ้า แล่เอาแต่จิ๊น โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเจ้าป้า อวยพรหื้อเจ้าป้ามีความสุข <laughs> กั๋วบ่มีใผอันทำคลิปอันตลกปัญญาอ่อนหื้อผ่อก่อเจ้า <laughs> ถ้าเจ้าป้าสบายนี่คือแบบทำสบายสบายสบายยาวเลยเจ้า ถ้าได้หยุดก็หยุดยาวเลย เพราะว่าเป๋นนักเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย